ช่อง 3 BEC Tero Entertainment เสนอ อมยิ้ม บททดสอบเรื่องนี้ครับเป็นบททดสอบเรื่องรูปทรงและสีสันของผลไม้ครับแหมเมื่อเงาะนะครับถูกโกนขนออกครับโอ้โหแล้ววางคู่อยู่กับลิ้นจี่เดี๋ยวมาดูครับว่าน้องๆนั้นจะสามารถแยกแยะได้หรือไม่ว่าอะไรคือเงาะ
สวัสดีครับ
เห็นลิ้นจี่มีขนโปรยอยู่ครับ
ครับพี่ อันนี้อะไรเนี่ยลูก อันนี้อะไรลูก เงาะอ๋อลูก แล้วอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรลูก
ขนมัน
ขน
อ้าวขนมันร่วงเลยครับโอ้โหเห็นไหมครับพอเอาขนไปโปรยนะครับบนลิ้นจี่ครับคิดว่าเป็นเงาะเลยครับดูครับหยิบมาให้ครับ
น้องข้าวรู้จักเงาะไหมครับ เงาะนี่เป็นสีอะไรครับ
เอามาดูคนต่อไปครับ
แดง
สีแดงเหรอลูกมันมีขนไหมครับ มีเหรอลูก แล้วข้างในเป็นสีอะไรลูก
ขาว
สีขาวนะเนี่ย ข้าวช่วยไปหยิบให้อาจารย์หน่อยได้ไหมครับ นะครับอยู่ห้องข้างๆกันลูกไปเลยลูก
ไปแล้วครับ มาถึงก็เจอแล้วครับ เงาะไล่ขนเฮ้ยหันมาดูทีเอ๊ะตรงนี้ทำไมมีขนโปรยครับเป็นลิ้นจี่ เอาสิครับจะเลือกอะไรครับ เอาสิครับอันนี้มีขนโรยอยู่ด้วยครับ เอาสิครับสองจิตสองใจครับคุณผู้ชมเอาครับมาลุ้นครับว่าเขาจะหยิบอันไหน งานครับ พอหยิบลูกลิ้นจี่ขึ้นมาดูครับ ดมครับ ดมครับ แล้วมองกลับมาที่เดิมครับ ดมอีกเหมือนกันครับ สุดท้ายเอาลิ้นจี่ไปครับ
นี่ลูกลิ้นจี่เนี่ยลูก ใช่ปะ
เชื่อในเรื่องของขนครับคุณผู้ชม
เคยกินลิ้นจี่ปะ นี่ลูกลิ้นจี่ไปหยิบอีกทีนึงไหม
มาอีกรอบนะครับ ก็ยังดมอยู่ตรงนี้ครับ เพราะขนแท้ๆครับคุณผู้ชม เลยทำให้คิดว่าถาดนี้น่าจะเป็นเงาะ นั่นครับมองเงาะไร้ขนของเราอย่างพินิจพิเคราะห์อีกทีครับ นี่ครับพอเริ่มมาสัมผัส